ในบางช่วงเวลา เราเห็นคนที่เรารัก ขาดความสบาย เพราะกลิ่นและสิ่งสกปรกที่อยู่รอบตัว บางช่วงเวลาเราต้องการความสดชื่น แต่กลับอยู่ท่ามกลางความแออัด และกลิ่นเหงื่อ บางครั้ง เราต้องการสนุกกับกิจกรรมที่เรารัก แต่กลิ่นที่เกิดจากแบคทีเรียก็เป็นอุปสรรค และบางช่วงเวลาที่เรารู้สึกกังวล เพราะกลัวสิ่งสกปรกจะทำร้ายคนที่เรารัก หากเรามีทางเลือกที่ดีกว่า ที่ Perma Corporation มีทีมวิจัยและพัฒนาที่คิดค้นนวัตกรรม เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับทุกคน กว่า 30 ปีในอุตสาหกรรมสิ่งทอ ในที่สุดเราจึงค้นพบนวัตกรรมใหม่ล่าสุด ที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้ดียิ่งขึ้น นวัตกรรมจาก Nano zinc oxide ช่วยยับยั้งกลิ่นและผลกระทบที่เกิดจากแบคทีเรีย จากการทดสอบในห้องทดลองพบว่า เส้นใยจากนวัตกรรมใหม่ ยังคงรักษาประสิทธิภาพในการยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียได้มากถึง 99.9% แม้ผ่านการซักแล้วถึง 150 ครั้ง และนี่คือผลิตภัณฑ์เส้นใยที่ยับยั้งแบคทีเรียได้อย่างถาวร ที่ไม่ได้ใช้กรรมวิธีเคลือบบนเนื้อผ้า ไม่มีสารอันตรายหลุดลอกไปสู่สภาพแวดล้อม เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เทคโนโลยีใหม่ที่ยกระดับวงการสิ่งทอเพื่อผู้บริโภค ใกล้ชิดยิ่งขึ้น มีความสุขยิ่งขึ้น สุขภาพดีขึ้น ชีวิตที่ดีขึ้น สบายตัว สนุกได้กับสิ่งที่เรารัก กับเพื่อนๆ สดชื่นและมั่นใจ เพื่อตัวเราเอง เพื่อคนที่เรารัก เพื่อครอบครัว เพื่อความสุขที่ยั่งยืน Perma Corporation นวัตกรรมเพื่อโลกที่ดีกว่า